นี่แหละลูกเอ๋ย ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะรัก ที่จะห่วง ในวันพรุ่งนี้ ก่อนที่มือทั้งสองข้างของพ่อ จะกราบลูก ให้เจ้านาคได้กล่าวความในใจกับพ่อคนนี้ ผู้ชายที่มีแต่ความห่วง คอยดูแลลูก แม้ชีวิตของพ่อ พ่อแก่ลงทุกวันลูก วันนี้เจ้านาคยังโชคดี ยังมีพ่อแม่ ให้คอยเป็นห่วง คอยดูแล กลับมายังมีคน คอยถามว่า อยากจะกินอะไรไหมลูก พ่อกับแม่จะทำให้กิน เหนื่อยไหมลูก แต่จะมีลูกสักกี่คนที่คอยคิดถึง จะรู้ใจว่าพ่อชอบอะไรแม่ชอบอะไร แต่บุคคลที่เป็นพ่อกับแม่จะรู้ใจลูกทั้งหมด เอาละเจ้านาคกล่าวความในใจกับพ่อนะลูก
ครับ ขอบคุณพ่อสำนวนที่ เลี้ยงผมมาครับ ส่งผมเรียนจนจบ อะไรที่ผมทำไม่ดี ผมก็ขอโทษและขอขออโหสิกรรมครับ ผมรักพ่อครับ
กอดพ่อคนนี้ให้ชื่นใจหน่อยสิลูก นอนนะลูกนะ พ่อคนนี้ มีลูกทุกคนเป็นแก้วตาดวงใจ ยอมเหนื่อย ยอมทุกข์ ยอมทนยอมลำบากเพื่อลูก นอนนะลูกนะ พ่อจะกล่อมให้ลูกนอน
พระคุณของพ่อ ที่ได้ก่อชีวี ยิ่งใหญ่กว่าปัทภีขอสดุดี คุณพ่อ ลูกๆทุกคนจะรวยหรือจนอย่ารั้งรอ รีบทดแทน คุณพ่อ ไม่ต้องรอให้ท่านตาย